ทุกคนคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดี คุณยูยะขอบคุณสำหรับหนึ่งใจจมด้วยนะคะ คุณยูยะสวัสดีค่ะ น้องชิโอริสวัสดีนะคะ พี่นุก พี่น้ำพูพิมพ์ สวัสดีนะคะ น้องบาย สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะ น้องเตอร์สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะ ทุกคน เอางี้นะ คือไม่นึกว่าจะต้องตื่นเต้นขนาดนี้ทั้งที่ก็แบบมีโมเดลตั้งตอนนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณยูยาขอบคุณสำหรับ1 finger heart ด้วยนะคะ วันนี้อาจจะไม่ได้เปิดแบบเตือนนะ อาจจะไม่ได้เปิดนะคะ <laughs> ทุกคนพร้อมยัง อยากเห็นหรือยัง <laughs> ทุกคนกด1ให้หน่อย รัวใจให้เบสด้วย พี่เต้นสวัสดีค่ะ คุณตุ๊กสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนขอบคุณนะ <laughs> พี่นุกขอบคุณสำหรับหนึ่งใจจมด้วยนะคะ พี่เพชรเสียงสั่นมากเลยอ่ะ มานะคะ วึบ 1112คืออะไร ทุกคนเห็นปะเมื่อกี้อะเมื่อกี้เห็นอะไรแบบๆไหม เม็ดโผล่พ้นน้ำขึ้นมาเมื่อกี้ทุกคน น้องชิออลีขอบคุณสำหรับการสมัครติดตามนะคะ <laughs> อะไรแบบๆน้องตุ้ยสวัสดีค่ะ ทุกคนคิดว่าไง สรุปพี่ตัวอะไรคะ คุณคิมบาบสวัสดีนะคะ มาละค่ะ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ เฮ้ย แป๊บนะคะ ทำไมแชทไม่ขึ้น อ่ะ ช่างมันก่อน สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนนะ <coughs> คุณคิมบาบขอบคุณสำหรับหนึ่งใจจมด้วยนะคะ แม่ <laughs> ทุกคน ทีนี้แบบว่า เลยแบบไม่รู้จะพูดอะไรเลย คุณยูยาขอบคุณสำหรับหนึ่ง finger heart แล้วก็จดหมายรักด้วยนะคะ ใครถูกหวย แบ่งด้วยนะคะ ถูกหวยอะ ถูกเท่าไหร่ก่อน ถูก 2,000 เอามาให้เบนนะคะ 2,000 ล้อเล่นล้อเล่น สวยมากขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ <laughs> รู้สึกแบบอันนี้อ่ะ คุณภูสวัสดีค่ะ น้องพีชสวัสดีนะคะ คุณเหมียวขอบคุณสำหรับหนึ่งใจจมด้วยนะคะ นี่ ทุกคน โอเคนะคะ วันนี้แบบมา มันเรียกเดบิวต์ใหม่ก็ยังไม่ได้ เพราะว่าอันนี้มันเป็นโมเดลที่ จริงๆคุณพิมพ์น่าจะพูดไปตอนไลฟ์คุณพิมพ์แล้ว เบสพูดอีกทีนะ ทั้งของเบสแล้วก็ของคุณพิมพ์เป็นโมเดลที่ โมเดลเป็นสำเร็จรูปมานะคะ อาจจะยังไม่ได้อ่านแชทนะ ตอนนี้แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอพูดให้จบก่อน พอมาเป็นโมเดลที่ ซื้อมานะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนอื่นใช้ซ้ำได้ แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะพยายามแบบ อัปเกรดโมเดลของตัวเองที่มีเป็นของตัวเองจริงๆนะคะ สาธุว่าอยากให้เป็นแบบนั้น อยากให้เป็นแบบนั้นมากๆนะ แล้วก็ตอนนี้ เนื่องจากพอเป็นโมเดลอันนี้ใช่ไหม เบสก็จะแบบว่าไปทำแบบพวงกุญแจมาขายทุกคนไม่ได้ มันน่าเสียใจนิดหน่อย <laughs> โอเคค่ะ ตอนนี้ทุกคนถามเม็ดได้นะว่าอะไรที่แบบว่าอยากรู้ก็ถามเม็ดได้นะคะ คุณหวานสวัสดีนะคะ คุณหวาน แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ <coughs> สมัครซับยังไง ฝากแบบแอดมินหรือเมเนก็ได้ บอกน้องตุ้ยให้หน่อยนะคะ เอ้ย มีคนถามว่ามีลูกเล่นอะไรบ้าง รักนะคะ <laughs> ทุกคนคะ อุ้ย นี่ค่ะเบสมีขุยด้วย เอาไว้ตีเด็กดื้อ ล้อเล่นล้อเล่น <coughs> อันเก่าก็ได้นะคะพวงกุญแจ อุ้ยเดี๋ยวดูก่อนน้องชิโอริ เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องพวงกุญแจกันตอนใกล้ลงไลฟ์นะ ไหวเป่าไม่ ไหวตีใช่ <laughs> คุณลิลลี่สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ใครที่เบนไม่ได้สวัสดีก็สวัสดีนะคะ พี่เบนมีสองหางหรอ อ่ะ เดี๋ยวเอาโมเดลให้ดูชัดๆนะทุกคน มา เบสไม่ได้มีสองหาง <coughs> นั่นคือคลีปค่ะ ขโมยพระอภัยมาสินะ แย่มาก <laughs> เนี่ยเรามีคุยแล้วก็แบบ อยากจะอยู่กับผู้คนบนดิน <laughs> เราเป็นแอเรียลไปแล้ว <coughs> ต่อไปค่ะ ออก ต่อไปก็คือ นี่ เอาไว้ อันนี้เอาไว้ทำอะไร เอาไว้นั่งดิ้งกับคุณพิมพ์ เดี๋ยววันไหน collab live กับคุณพิมพ์แบบ นั่งดื่มกับคุณพิมพ์ได้ไหม <coughs> อันนี้มาจากทะเลไหนคะ ทะเลจีนค่ะ <laughs> มีไหมทะเลจีน มันคุ้นๆน่ะ อยากกินต้มปลา ฮะ ขับรถก่อนค่ะขับรถปลอดภัยนะคะพี่น้ำหู ชื่อแฟนคลับเปลี่ยนค่ะใช่ เดี๋ยวมาบอกว่าชื่อแฟนคลับ อยากเป็นอะไรกันตอนเนี้ยชื่อแฟนคลับตอนเนี้ยเป็นอีพิกใช่ไหม อยากเป็นอะไรกันคะแบบ มีคิดไว้ว่าอยากให้เป็นแบบเป็นเชลอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นหอยเป็นน้องหอยหรือว่าอยากจะเป็น bubble ดีคะเป็นฟองอากาศ พี่หลับตาวิงวิงหน่อยครับ <laughs> เห็นไหม สวนสยาม ต่อไปแบบ เบสสามารถร้องไห้ได้ด้วยนะคะ ถ้าใครทำเบสเสียใจแล้วก็ เบสอาจจะร้องไห้ได้นะ อยากเป็นฟองเหรอปลาดาว ปลาดาวเหรอ พี่รู้ไหมว่าเบสกลัวว่าจะกดปลาดาวผิดมาก ว้ายผิดกดผิดอันขอโทษค่ะ เบสมีไม้นะคะ ไม้อันนี้ก็ไม่ได้เอาไว้ร้องเพลงนะทุกคน เอาไว้ตีเหมือนกัน <laughs> ร่างมืดต้องมาแล้วอยากมีร่างมืดเหมือนกันโหน่ารักขอบคุณนะคะคุณยูยา ร้องไห้ไม่ได้ใช้ใช้แต่ผมดำนะ <laughs> แย่ว่าทำไมรู้อะทำไมรู้จัง เอ้ยร่างเนี้ยยังไม่มีร่างดำนะ อะไรก็เอาไว้ตี <laughs> อะไรถือได้เวทเอาไว้ตีหมด ว้ายก็โอ๊ยโอ๊ย ขอโทษค่ะยังไม่ชินยังไม่ชินไม่เคยมีของเล่นเยอะขนาดนี้ยังไม่ชินนะ อันนี้แบบเราอยู่ในสภาพสำรวมนะคะเพื่อแบบว่า <coughs> ไปเจอญาติผู้ใหญ่ฝั่งใครก็นั่งแบบนี้ค่ะ ต้องหัดหลบเก่งๆแล้วค่ะ <laughs> คุณมิ้งสวัสดีนะคะ ต่อไป อ๋ออันนี้ปิดบาร์ ใช่แบบว่าเผื่อวันไหนมีเด็กมาดูเยอะๆเวทปิดไว้ก่อน เผื่อกันตอตอบิน หมดแล้วทุกคน ต่อไปนะคะเราเมื่อก่อนที่เวทมีอาวุธตอนนี้อาวุธครบมือ <laughs> เดี๋ยวจะเพิ่มอาวุธอย่างอื่นมาด้วย <laughs> สำหรับเด็กดื้อนะ ต่อไปนะคะ เรามาต่อกันด้วย emotion นะคะ emotion เป็นแบบว่า feel นี้ อันนี้เป็นแบบร่างมืดได้ไหม feel โกรธได้ไหม feel แบบทุกคนแบบต้องโดนละอะไรอะ <laughs> อยากทดสอบเป็นเด็กดื้อค่ะ อยากโดนตีจริงๆล่ะคะ ผลทำอันนี้ตกในทะเล อุ๊ยทำแหวนตกในทะเลเหรอ 300ค่ะ เดี๋ยวงมขึ้นมาให้ <laughs> ทุกคน มีคนถามว่ามีตาวิงวิงไหมใช่ไหม นี่อะตาวิงวิง แล้วเจอญาติต้องพาลงน้ำไหม ญาตินี่หมายถึงใครคะ ทุกคน ไม่มีใครเห็นหรอก <laughs> ไม่มีใครเห็นหรอก เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นใช่ไหม ขอโทษ ไม่คือเบสจำปุ่มไม่ได้ ไม่พิมพ์เราเบสอะวันเนี้ยเบสตั้งใจว่าจะแบบ จะไม่เปิดอันนั้น ใครเห็นเป็น service นะคะเมื่อกี้ ใครเห็นเป็น service นะ <laughs> กะจะไม่กด กะจะไม่กดอยู่แล้วเชียว ไปดูย้อนเอา เดี๋ยวให้ไปดูย้อนเอานะทุกคน ลงแดง ลงค่ะ เดี๋ยวไปลงแอป ลงแอปแดงให้ <laughs> มือลั่น มือลั่น ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็น feel แบบว่า ผิดไปแล้วค่ะ อะไรอย่างเงี้ยปะ ได้ไหมนะ ต่อไปนะคะ นี่ ทุกคนเห็นไหมว่ามีตารูปหัวใจด้วยนะ เผื่อไปตกหลุมรักใครอย่างงี้ เมเนลงให้ครับ แต่แอบลบช็อตนั้นนะ เมเน เมเนบอกว่า เมเนแบบ จะลบช็อตนั้น ทุกคนตีเมเนได้นะ <laughs> ล้อเล่น ล้อเล่น ต่อไปก็เขินค่ะ เขินแล้ว เราเขินแล้วอย่างงี้ ตาแดงๆเห็นไหม อันนี้ก็เป็นตาแบบ อันเนี้ย เอาไว้เป็นตาที่แบบไว้ดูพวกคุณนะ ซูมให้ดู จะเป็นตาที่เอาไว้มองบับเบิ้ลอย่างพวกคุณ โอเคไหม เห็นฟองอากาศในลูกตาไหมคะ พวกคุณอยู่ในนั้นนะ <laughs> ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ น่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว ทำอะไรได้หมดแล้ว เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อ เดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อแฟนคลับในตอตอให้นะคะ อันนี้แบบ เราออกมานะคะ ออกมา อันนี้เป็นโมเดลเต็มๆนะทุกคน โมเดลเต็มๆ หนูจะเป็นแบบนี้ <laughs> แล้วหลังจากนี้ หนูอัปเกรดจากการเป็นสาลายนะคะ รอ fan art นะครับเอ้ยใครแบบว่าเป็นแบบว่านักวาด แบบอันนี้ fan art เลยเบสย่าเห็นแล้ว <coughs> กดปุ่มคาดอีกครั้งได้ไหมครับจำไม่ได้แล้วปุ่มไหน <laughs> จำไม่ได้แล้วไปดูย้อนหลังกันเอาเอง ใครทันเป็น service เดี๋ยวแบบว่าใครไม่ทันไปดูย้อนหลังนะ ใช้เสียงแลกขาได้ไหม ไม่ค่ะ อยากจะแบบว่า แลกปีกกับหาง ข้าขอแลกปีกกับหาง ทุกคนเคยดูไหม อะไรเบิ่มเบิ่ม <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ ไม่กดแล้ว เดี๋ยวไปดูในแอปแดงกันนะทุกคน ดูย้อนหลังนะคะ วันเนี้ยโอเค ความผิดพลาดก็คือตอนนี้ก็คือแชทในแบบอันเนี้ย มันไม่ขึ้นข้างๆของเบสอะเสียใจเหมือนกันนะ ขลุ่ยเบิ่ม <laughs> ใช่ คุย เป็นคุย เมเนแอบลบได้ไหมครับทุกคน <laughs> ไม่รู้นะ ไปอันนี้กับเมเนกันเอานะ จุดโฟกัสตอนนี้อยู่ที่พุงหรอ ทำไม มูมูพุงหรอ ระวังแอปเตือนนะตั้งอายุด้วยตั้งอายุเรียบร้อยแล้วค่ะคุณลิลลี่ เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว กลัวเหมือนกันกังวลเหมือนกัน เพราะว่าโมเดลค่อนข้างแบบ ค่อนข้างจะอันนี้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าเข้าใจนะว่าเราอยู่ในน้ำอ่ะเราแบบว่าใส่อันนี้ไม่ได้ นี่ไงถ้าเรากังวลก็คือแบบอันนี้ไว้ก่อน แล้วก็คือปิดอันนี้ไว้ โอเคไหมทุกคน ยังไงเราก็ไม่โป่งปูแล้ว <laughs> ดีใจนะคะ วันนี้ดีใจที่แบบว่าขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะ ดีใจมากๆเลยจริงๆวิตอนแรกว่าแบบว่า โปเป็นเพื่อนหน่อย เอ้า ได้สิ เราโปเป็นเพื่อนก็ได้ <laughs> พิมพ์ไม่มีที่ปิดอ่ะ เดี๋ยวเบสแบบวันไหนจริงๆอ่ะอยากไลฟ์ collab กับคุณพิมพ์แบบว่าเรามาอยู่ด้วยกันใน
สมัครซับครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องตุ้ยสำหรับการสมัคร sub เล่นด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับ150 บาทด้วยนะคะ ทุกคนคะ <coughs> เบสอะเปลี่ยนโมเดลนะ แต่ว่าเบสยังเป็นคนเดิมนะคะ ยังเป็นเบสเหมือนเดิมนะทุกคน ไม่ต้องห่วงเลย น้องทีมขอบคุณสำหรับหนึ่งใจจมด้วยนะคะ แล้วก็คุณยูยาขอบคุณสำหรับทุกๆของขวัญด้วยนะคะ ถ้าโชว์ในอาร์คจะไหวไหมครับหู อาจจะไม่ไหวค่ะคุณมิ่งอาจจะต้องอัพคอม ใช่ ก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ ไม่แต่ใช่ ตอนเนี้ยไม่ใช่สาหร่ายแล้วนะ ตอนนี้เป็นอัปเกรดเป็นน้องเงือกแล้วนะคะ แล้วก็ ทุกคนก็จะมาเป็น bubble ของเบสนะ เป็นน้องฟองอากาศน่ารักมาก <laughs> ขอบคุณค่ะพี่น้ำพุเดี๋ยวเบสบอกอีกทีนึงคือโมเดลนี้เป็นโมเดลสำเร็จรูปนะคะ ถ้าเกิดว่าไปเจอใครใช้ ก็ อาจจะมีคนอื่นใช้ได้นะ ผมเปลี่ยนสีได้ไหมคะ ตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้ค่ะคุณมิ่ง ตอนนี้ยังเปลี่ยนไม่ได้ค่ะ โอเคนะทุกคน ประมาณนี้ เอาจริงๆแบบไม่รู้จะ free talk คุยอะไรอ่ะ เอาไว้เดี๋ยววันไหนเรามานั่งคุยกัน เดี๋ยวตั้งหัวข้อคุย ตั้งหัวข้อคุยนะ แล้วเดี๋ยวเชิญคุณพิมพ์มาคุยด้วย ในอนาคตอาจจะมี เดี๋ยวดูก่อน คุณตุ๊กเดี๋ยวดูก่อน เพราะว่าแบบไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนสีผมได้ไหม
ค่าบูชาแม่นางเงือกวารายครับ
คุณน้องตุ้ยขอบคุณสำหรับ50 บาทด้วยนะคะ ยังตกใจเหมือนเดิมขอบคุณนะคะ น้องตุ้ยขอบคุณนะ มันเบสเพิ่งเห็นว่าเขามันอันเล็กอ่ะเบสเพิ่มให้นะคะ โอเค กะเพราอร่อย ตกใจอะไร ตกใจ donate ค่ะ ได้ยินเสียง donate กันใช่ไหม คุณยูยาขอบคุณสำหรับ3 finger heart ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ <coughs> ได้ใครอยากส่งคำถามมาก็ได้นะ แล้วก็ เดี๋ยวทำ เดี๋ยวไปปรึกษากับคุณพิมพ์ดูว่าแบบว่าให้ส่งคำถามมา แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมี collab live กับคุณพิมพ์อะไรเงี้ย แล้วเมื่อวานอ่ะแบบเบสพยายามเอาคุณพิมพ์แบบมาใส่ในเฟรมแล้ว แต่ว่ามันต้อง เสียเงินแบบ purchase อันนั้นที่เป็น DLC อ่ะ ซึ่งแบบ ราคาแบบอันนี้อยู่เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะ โอเคไหม เดี๋ยวเราจะอันนี้กัน <laughs> เดี๋ยวจะแบบว่ามีคุณพิมพ์มาแบบยืนอยู่ข้างๆด้วย ใครใส่หูฟังจะเข้าใจ ขอโทษ ขอโทษจริงๆ ตกใจ donate โอเค แล้วก็เดี๋ยวจากลงไลฟ์นี้นะคะ หลังจากลง เมื่อกี้โทษที เมื่อกี้ดับดูนาฬิกา หลังจากลงไลฟ์เนี้ย เดี๋ยวจะเป็น โดเล่นด้วยนะคะ โดเล่นด้วย rainbow นะ <coughs> คุณยูยาขอบคุณสำหรับ1 finger heart ด้วยนะคะ ยืนอยู่ข้างๆ ไหน ว่าจะนอนได้เลยฝันดีนะฝันดีนะคะ โอเคนะทุกคนวันนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอดูเล่นด้วยกับพี่ Best ดีกว่าได้สิมาเลยเดี๋ยวโดเล่นด้วยเรนโบว์นะวันนี้ เสียใจชิลิไม่ทำงานไม่เป็นไรคุณยูยะเดี๋ยวซิริจะไปทำงานในไลฟ์ต่อไปนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าซิริทำงานในไลฟ์นี้มันจะแบบว่าเราจะแบบไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวไลฟ์ต่อไปซิริทำงานแน่นอน เอาสัก3เกมได้เลยกี่เกมก็ได้เดี๋ยวเรามาเจอกันนะตอน สี่ทุ่มสิบนาทีนะคะประมาณสี่ทุ่มสิบนาทีวันนี้แบบขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เข้ามาตอบรับเป็นอย่างดีเลยวันนี้แบบ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากจริงๆเพราะว่า <laughs> แบบ <coughs> มีโมเดลที่แบบว่าสวยแบบนี้เป็นครั้งแรกแล้วก็หลังจากนี้จริงๆทำโมเดลนี้ขึ้นมา <coughs> เพื่อพวกคุณนะ เพราะเบสรู้ว่าบางคนน่ะคือ รอให้แบบว่าเบสมีโมเดลที่แบบว่าสวยๆอะไรอย่างเงี้ย เบสรู้แล้วก็แบบ บางทีอ่ะคือเบสก็แบบอยากจะทำให้มันเป็นของตัวเองอยากจะมีโมเดลเป็นของตัวเองเหมือนกันเหมือนอย่างอันที่แล้วอะไรเงี้ยอันที่แล้วก็เป็นโมเดลของตัวเองนะคะแต่ว่าโมเดลอันนั้นน่ะทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากมาคุยกับทุกคนนะ อยากเห็นร่างทองเดี๋ยวเอาไว้ดูให้นะคะร่างทองแบบว่าจะทำได้ไหมเดี๋ยวดูให้นะคุณยูยะ เพราะน้องไม่ค่อยได้เช็คได้สิน้องตุ้ย มีตัดอัตโนมัติไหมเรื่องซับ ไม่เป็นไรน้องตุ้ยสำหรับการสมัครซับในอะไรนะในเขาเรียกว่าอะไรอะ ในทิปมีนะคะ ถ้าอันนั้นน่ะเดี๋ยวให้เมเนทำอันนี้ให้นะเขาเรียกว่าอะไร เมเนทำอะไรนะ ทำตารางให้ <laughs> เดี๋ยวเมเนทำตารางให้นะคะเบสนึกชื่อไม่ออก สวยจริงแล้วขอบคุณนะคะน้องบายขอบคุณนะพิมพ์ขอบคุณนะคะพิมพ์ให้กำลังใจเบสมาตลอดเลยขอบคุณนะ โอเคค่ะโมเดลนี้ skin เช่าก็เป็นการซื้อมาเลยค่ะเป็นการซื้อมาเบสสามารถทำอะไรกับ skin นี้ก็ได้แต่แค่แบบว่าอาจจะเอาไปขายเป็นเชิงพาณิชย์ไม่ได้นะคะแค่นั้นเอง <coughs> แล้วก็ ตั้งใจตั้งใจตั้งใจอย่างที่บอกก็คือตั้งใจอยากมีโมเดลใหม่ที่เป็นแบบโมเดลของตัวเองจริงๆนะคะแล้วก็ จะได้ ทุกคนจะได้แบบจะได้ทำกู๊ดออกมาให้ทุกคนได้ด้วย น้องโลโปสวัสดีค่ะสวยจังขอบคุณนะคะ ขอพรกับโมเดลใหม่ได้สิได้เลย <laughs> โอเคเดี๋ยวเบสแบบ ขออนุญาตแบบ ลงไลฟ์นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไลฟ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวจะกลับมาเดี๋ยวจะขึ้นไลฟ์ใหม่นะทุกคน จะได้เห็นงูปะทะนางเงือก <laughs> เราเป็นสองขั้วอำนาจอย่างนี้เหรอ โมเดลจะได้สวยเท่าพี่ Best สักที ขอบคุณนะคะ น้องตุ๊กขอบคุณนะคะ โอเคค่ะทุกคน ไปแล้วนะ ขอบคุณทุกคนวันนี้มากๆเลยนะคะ ตอบรับกันดีมากขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะ เป็นไลฟ์โดเล่นด้วยเรนโบว์นะคะวันนี้ บ๊ายบาย รักทุกคนนะคะ